สวัสดีครับ ศีลธรรมครับไฟเตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 สัปดาห์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ได้สอบุญมีฤทธิ์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มี พุทโธแล้วก็ตามเอกแล้วก็ สิงห์กิรีและพี่ๆในค่ายครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุ16 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
52 53ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ หานทะเล
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ไม่ได้ครับก็
ไม่ได้ดูเลยเหรอ
ไม่เจอครับ
หาไม่เจอแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดูยกแรกครับ
ก็คือดูอาวุธเขาบนเวทีเลยว่างั้นเถอะแล้วแก้กันตรงนั้นเลย
ครับ
และอย่างคิดว่าวันนี้ถ้าเราเข้าไปสอบหรือไปชั่งเนี่ยน้ำหนักเราจะมาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาพอดีพอดีครับ
สบายสบายใช่ไหมร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
100% เนาะเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
ต่อยไป4 ไฟต์แล้ว
สี่ไฟต์แล้ว คือ ไฟต์หนึ่งไฟต์สองนี่ที่บุรีรัมย์
ครับ
แล้วไฟต์สามนี่ต่อยที่
ก็ตามที่รังสิตแต่ต่อยคู่เก้าครับ
อ๋อไปต่อยคู่หลัง แล้ววันนี้ก็คือไฟต์ที่สี่ ไฟต์หนึ่งไฟต์สองเป็นไงที่บุรีรัมย์
ชนะ
ชนะสองไฟต์เลยตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ 106 107ครับ
อ๋อแล้วไฟต์สามที่ต่อยคู่เก้านี่ต่อยเวทเท่าไหร่
ก็ต่อยก่อนครับแล้วก็ไปต่อยช่อง
บุรีรัมย์ แล้ววันนี้ต่อย100
109ครับ
มีปัญหาน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะสบายสบาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้คือสมบูรณ์
ครับ
คือพร้อมได้เลยเนาะอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
52ได้ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัด พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ขอเชิญ แฟนคลับพัทลุงและก็พี่ๆน้องๆที่เชียร์ผมด้วยครับคืนนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบใจมากน้องชายครับผม